สวัสดีค่ะ Taiwan EP 3 นะคะ วันนี้เราจะไปทานมื้อเช้ากันที่คาเฟ่ใกล้ไทเป Main Station นะคะ นั่นก็คือร้าน Komeda's Coffee ค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ และต่อด้วยเดินทาง MRT นะคะ ไป Tamsui นั่นเองนะคะ จะไปดูวิวสักหน่อยริมทะเล รถไฟฟ้ามาตรงเวลามากเลยค่ะ ผู้คนแอบเยอะเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงเช้า วิวระหว่างทางสวยมากเลยค่ะ ตึกราบ้านช่องเยอะมาก แล้วก็รถไฟก็เร็วนิดนึง กำลังคิดว่าฝนจะตกไหม แต่เห็นบรรยากาศแล้วไม่น่ารอดค่ะ แต่ก็แอบภาวนาลึกๆนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยค่ะ ดูได้จากพื้นนะคะ เปียกอีกแล้ว วิวไม่เห็นเลย แต่ว่าลานกว้างมาก รู้สึกยิ่งใหญ่มากค่ะ เราเลยทำได้เพียงเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ตามถนนคนเดินนะคะ ระหว่างทางนะคะ ก็มองหาของกินไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนได้มาเจอกับร้านชานมไข่มุกนะคะ คอมไบนั่นเองนะคะ ก็ดูเขาทำไปค่ะ เป็นแก้วที่2ของการมาไต้หวันนะคะ ต่อด้วยอาหารพื้นเมืองนะคะ มื้อเที่ยงของเรานั่นเองนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ร้อนๆ อากาศเย็นๆ คือฟินมาก เดิน Tamsui จบแล้วนะคะ ตอนเย็นก็มาต่อกันที่ไหนเอ่ย ทุกคนทราบไหม วิวคุ้นมากเลย Ximending นั่นเองค่ะ
统统来自夜空。我会披星戴月的想你，我会奋不顾身的前进。
และที่พลาดไม่ได้เลยคือบะหมี่อาจงนั่นเองค่ะ กินตอนร้อนๆอากาศเย็นๆคือดีมากเลยค่ะ
我会披星戴月的想你，我会奋不顾身的前进。
จบจากซีเหมินนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปดูคริสต์มาสแลนด์กันค่ะ เราก็เดินตามทางไปเลยนะคะ ที่นี่คือดีมากเลยนะคะ ทำสัญลักษณ์ให้เดินล้อตั้งแต่ MRT จนถึงสถานที่จัดงานเลยค่ะ เราก็เพียงแค่เดินตามป้ายไปนั่นเองนะคะ คือจัดไฟสวยมากค่ะ ใครที่มีแผนจะมาช่วงพฤศจิกาธันวานะคะ แนะนำเลยค่ะ Feel good มากๆเลยค่ะ พอเริ่มเดินออกมาใกล้ข้างนอกก็เริ่มสัมผัสความเย็นเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นต้นคริสต์มาสใหญ่ยักษ์นะคะ ในปีนี้ ว้าว ฮอกคันนะ สวยมากเลยค่ะ แล้วเขาก็มีโชว์ให้เราดูด้วยนะคะ ถึงแม้ฝนจะตกคนก็ยังเยอะอยู่ดีเลยค่ะ มาดูกันดีกว่า พอดูจบแล้วฝนก็ตกพอดีเลยค่ะ แต่เราก็หิวกันแล้วเหมือนกัน ก็เลยเดินตามทางไปเรื่อยๆเลยค่ะ คิดว่าจะมีร้านอาหารใกล้ๆบริเวณนี้นะคะ แล้วเราก็พบค่ะ แต่ว่าทางเข้านั้นแอบน่ากลัวเบาๆนิดนึงในแว็บแรกที่คิด แต่พอเข้าไปแล้วนะคะ กลับพบว่าเป็นร้านอาหารนั่นเองนะคะ ก็มีคนมานั่งทานอยู่พอสมควร เพราะว่าก็ดึกแล้วร้านใกล้ปิดนะคะ แต่ว่า เหลาป่านทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ เราก็ดูเขาทำอาหารไปแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปนั่นเองนะคะ ผักเยอะมากค่ะ ทั้งเนื้อหมูทั้งผัก เยอะมาก ข้าวก็ด้วยเช่นกัน อ๋อมีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากกินเนื้อหรือกินหมูและไก่นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศการทำอาหารสดๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าเยอะมากแค่ไหน จบวันนี้แล้วนะคะ วันที่ 3 ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ฝันดีค่ะ